เวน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 ไอหัวดอ เวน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 ไอหัวดอ เวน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 ไอหัวดอ เวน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 ไอหัวดอ โคตรเงาเราก็แม่พอมึงไม่สอนเลย มึงจึงได้มือบอลชอบเผาแต่โรงเรียน ชอบเข็นชอบฆ่าชอบทำร้ายครูไอหัวดอ รถไฟแล่นอยู่มึงไปยิงมันทำไมฮะไอหัวดอ ใครเสียมใครสอนใครใช้ให้มึง ก่อแต่เรื่องยุ่งยุ่งร้อนเก้าอี้มหาไทยฮะ ฆ่าครูฆ่าคนตัดยางพารา น่าจะเกิดเป็นมานะไอพวกจางไร ก่อความวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวัน เสียงระเบิดดังลั่นแม่งมึงดีใจเหรอ ใครเป็นใครตายพวกมึงไม่สน ไอ้พวกเวรนรกส่งมาเกิดหรือไร พอข้าไม่ขายต้องย้ายถิ่นฐาน ทั้งตำรวจทหารก็พลอยต้องเหนื่อยใจ ถ้าฉันมีไม้เท้ามีมนต์วิเศษ จะเสกให้มึงเป็นเปรตเอ้ยตลอดไปเนี่ย ให้ตกนรกขุมที่สิบแปด แล้วกูจะให้พวกมึงอมถ่านไฟ ความอัปรีของมึงไม่มีที่สิ้นสุด พูดทั้งปีก็ไม่หมดความจังไร เฮ้ย เวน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 ไอหัวดอ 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 เวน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  ไอหัวดอ